สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Big Napat Viral Story นะครับ วันนี้ตอนที่ สี่สิบสาม นะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังที่เป็นหนังรางวัลอีกเรื่องนึงนะครับ จริงๆแล้วเป็นหนังที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในสิบแล้วกันของหนังที่ได้รับ เข้า เสนอชื่อเข้าชิงในรางวัลใหญ่หลายเวทีนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือเวทีลูกโลกทองคำซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไปถึงในเวทีออสการ์ด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ หลังจากที่ใครชมลาลาแลนด์มาหลายคนเนี่ยก็อาจจะแบบลืมนึกถึงไปว่าจริงๆแล้วมันมีหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่เข้าโรงในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ว่าได้รับความสนใจที่น้อยกว่านั้นค่อนข้างพอสมควรนะฮะ อาจจะไม่หวือหวาเท่าลาลาแลนด์นะฮะแต่ว่าก็เป็นหนังที่เรียกว่าคุณภาพคับจอเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงหนังเรื่องนี้กัน หนังเรื่องนี้ชื่อว่า Lion นะครับ หรือว่าที่แปลว่าสิงโตนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เข้าไปในเฟซสักครู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ทำอยู่ในแฟนเพจนะฮะ อืม โอเค รีวิวหนัง Lion นะ รีวิวหนังเรื่อง Lion ตอนนี้คนอาจจะดูน้อยนิดนึง เพราะว่า ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเป็นเวลาที่ คนส่วนใหญ่ก็น่าจะนอนแล้วนะครับ ตีหนึ่งแล้วนะฮะ อ่า จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ถึงตีหนึ่งดีหรอก มันก็ประมาณเที่ยงคืนห้าสิบสองนาที แต่ว่าก็เอาเหอะนะฮะ ผมเข้าใจได้ ฉะนั้นไม่ซีกันนะครับ ใครที่สะดวกดูแบบสดๆก็ดูกันเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกดูแบบสดๆก็เดี๋ยวไปรอดูใน YouTube ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกไลฟ์ของผมที่ทำ รีวิวหนังหรือว่าพูดอ่าจะเป็นแง่คิดหรือเป็นอะไรต่างๆก็ตามจะไปอยู่ใน YouTube ทั้งหมดนะฮะ ฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปที่ท่าน หรือว่าใครก็ตามที่จะดูผมในช่วงเวลาไหน จะสะดวกดูตอนไหนก็เลือกดูได้เลยครับ จะมีแคปชั่นให้หมดนะฮะ ในใน YouTube พร้อมกับภาพประกอบสวยๆนะฮะ อ่า วันนี้เราจะมาคุยกันไม่ให้เสียเวลานะครับ เรื่อง Lion เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนังที่เอ่อ จริงๆแล้วมันเป็นหนังที่ใช้ location นะครับ ในระหว่างประเทศอินเดียกับเมืองที่เป็นเมืองฝรั่งอย่างออสเตรเลียนะฮะ ก็จะเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ มาจากครอบครัวที่ยากจนมากนะครับ แม่เป็นกรรมกร เอ่อต้องยกหินขายหรืออะไรเงี้ย ต้องเอาเก็บก้อนหินไปขายอะไรเงี้ย แต่ว่า วันหนึ่งเนี่ยจุดเปลี่ยนในชีวิตเขาคือว่าเขาได้ พลัดหลงกับทางที่บ้านนะครับ แล้วก็พลัดหลงด้วยการขึ้นรถไฟโดยที่ว่ารถไฟแม่งไปต่างเมืองแล้วไปไกลมาก แล้วตอนนั้นเขาก็เด็กเล็กมาก ผมเพิ่งรู้ว่า อินเดียแม่งใหญ่ขนาดนี้ตอนที่ผมดูหนังเรื่องนี้คือแบบ มันมันใหญ่ขนาดที่ว่ามันสมมติถ้าเรานั่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ยังเรายังรู้สึกว่าโอเคมันยังพอไอ้นี่ได้ใช่ไหมแต่ว่าที่นู่นเนี่ยมันใหญ่ขนาดที่ว่าคือคนแม่งเบียดกันแน่นมาก แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะที่สำคัญคือบางทีแม่ง พูดกันคนละภาษาครับ คือผมรู้สึกว่าโอ้โห แล้วเด็กคนนึงเด็กตัวเล็กๆคนนึงที่อาจจะแบบคิดอ่านไม่ทันผู้ใหญ่นะฮะ โอ้พี่แน่เข้ามาด้วยสวัสดีครับพี่แน่ครับ ก็ เด็กคนนึงอาจจะไม่ได้คิดอ่านทันผู้ใหญ่ที่รอบรู้ในโลกปัจจุบัน แล้วตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ยุคโซเชียล ตอนนั้นมันเป็นยุคประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กว่าๆ เป็นยุค แปดสิบ นะฮะ ซึ่ง ในในสมัยนั้นเนี่ย พวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ยังไม่มีใช่ไหมยิ่งอินเดียนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยใช่ไหมฮะ พอ มันเกิดการพลัดหลงกันเนี่ย มันก็ไม่สามารถตามตัวกลับมาบ้านได้ แล้วก็โอ้พี่แน่จากพิษณุโลกเลย สวัสดีครับผม ก็ พอมันตามตัวกลับกันไม่ได้ปั๊บเนี่ย เขาก็เลยจับพลัดจับผลูไปจนกระทั่งเอ่อได้ไปคือคือพูดง่ายๆเราจะพบว่าหนังเรื่องนี้แม่งเป็นการต่อสู้ชีวิตของเด็กอายุประมาณแบบสี่ห้าขวบอ่ะ ซึ่ง เรารู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่โคตรยากลำบากเลย คือถ้าเป็นเด็กคนอื่นนี่คือแม่งแบบ คือมันมีพวกขบวนการลักพาตัวเด็กมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยในหนังเรื่องนี้จะโชว์ให้เราดูนะ ซึ่งคุณต้องไปดูเองแล้วว่าซีนแม่งโหดขนาดไหน นะฮะ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราเห็นเลยว่าสังคมในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองที่มีคนเยอะๆอย่างไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดียอ่ะยิ่งอินเดียเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยเมืองมันมีอยู่เท่านี้แต่ว่าคนแม่งโคตรเยอะเลยใช่ไหมฮะ คนเขาไม่มานั่งแคร์กันสนใจกันหรอกแม้กระทั่งคนที่เป็นแบบพวกคนที่เป็นราชการเป็นตำรวจเป็นอะไรเงี้ยก็ยังไม่สนใจเลยอะไรเงี้ยแต่โชคดีครับบาง บางทีถ้ามีคนที่สนใจจริงอย่างอย่างเช่นไอตัวเด็กเนี่ยมันก็จะไปเจอนะมันก็จะเจอทั้งสองแบบเลยทั้งคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจชั่วอะไรเงี้ย แล้วเขาต้องหาทางเอาตัวรอดมานะฮะ พอเอาตัวรอดมาเนี่ยก็สุดท้ายก็เลยได้ไปอยู่กับครอบครัวที่เป็นครอบครัวบุญธรรมนะฮะ ซึ่งรับบทโดยนิโคลคิดแมนนะฮะ ไปอยู่ถึงออสเตรเลียนู่นเนี่ย อันนี้ผมไม่พูด spoil มากนะคือมันมันมาจากตัวอย่าง trailer อยู่แล้วเนาะ คือ คือทีเนี้ย เขาก็ทิ้งช่วงหนังให้มันผ่านไปในช่วงประมาณยี่สิบห้าปีแล้วพอยี่สิบห้าปีผ่านไปเด็กแม่งโตแล้ว ใช่ไหมฮะเด็กที่มันแบบโอ้โหแม่งวิ่งหัวซุกหัวซุนหลงทางจากที่บ้านบ้านแม่งยากจนเป็นกรรมกร ไปเจอครอบครัวใจดีแม่งรับไปอุปการะ โอ้ไปอยู่บ้านแบบบ้านรวยแม่งมีทุกอย่างเลย แต่แล้ววันหนึ่งแม่งนึกถึงบ้านตัวเองแล้วบอกว่าอยากจะกลับไปหาบ้านเก่าเพราะว่าไปสะดุดเครื่องมือหนึ่งฮะในโลกออนไลน์ก็คือ Google Earth นะฮะ ซึ่งนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับไม่ใช่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาแต่ว่านี่มัน based on true story เลยนะฮะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะกลับไปหาแม่อีกครั้งหนึ่งผ่านสถานที่ที่เขาจำได้อยู่ในหัวลางๆ นะฮะ คือแค่ฟังแล้วมันก็ไม่น่าเป็นไปได้แล้วอะอินเดียแม่งใหญ่แค่ไหนอะใหญ่แบบใหญ่มากอะนะฮะ แล้วแม่งอยู่คนคนละประเทศแล้วอะภาษาแม่งก็พูดจนแทบไม่ได้ไม่ได้ใช้ภาษาอินเดียมากี่ปีแล้วไม่ได้ใช้ภาษาฮินดูมาเป็นสิบกว่าปีแม่งไปอยู่ที่ต่างประเทศอยู่กับครอบครัวฝรั่งเป็นยี่สิบกว่าปีแม่งอยากไปเจอแม่ที่เป็นกรรมกรอยู่ในสลัมอยู่ในแบบถิ่นกันทุรกันดารอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้จำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตำบลที่ออกมาคืออะไรอ่ะจำได้ลางๆซึ่งพูดผิดพูดถูกและที่สำคัญคือแม่งยังจำชื่อแม่ไม่ได้เลยจำได้แต่ชื่อพี่ชายที่เขาพลัดหลงมาด้วยกันอะไรเงี้ย อืม ฉะนั้นมันก็เลยเห็นเลยว่าโอ้โหแม่งการที่เด็กตัวเล็กๆคนนึงแม่งหลุดออกไปจากสังคมคือเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ได้รับการดูแลแบบดีพออย่างเงี้ยเด็กมันก็คิดเองอะไรไม่ค่อยเป็นใช่ไหมฮะพอมันถูกหลุดออกไปปั๊บเนี่ยแปลว่าคุณต้องมีชีวิตแบบในยตามยถากรรมของคุณเองเลยซึ่งแบบโอ้โหผมว่าโคตรน่ากลัวเลยอะเอาจริงนะผมก็เคยเกิดขึ้นอย่างนี้เหมือนกันสมัยเด็กๆที่เคยวิ่งออกไปแล้วแม่งหลงทางตอนนั้นแบบไม่มีมือถือไม่มีอะไรโอ้โหก็น่ากลัวครับคือคิดอีกทีว่าถ้าเราไม่เจอพ่อเจอแม่เราเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไปผมจะมีโอกาสได้มานั่งพูดแบบนี้อย่างทุกวันนี้เปล่าหรือว่าวันนี้ผมต้องไม่ได้เรียนหนังสือต่อได้ไปต้องไปเก็บขยะขายอย่างเงี้ยเออไม่มีใครตอบได้จริงๆ นะฮะแล้วหนังเรื่องนี้มันก็เป็นหนึ่งใน case study ที่ผมรู้สึกว่าแม่งน่าสนใจมากนะครับแล้วก็สื่อสารออกมาได้ดีมากเลย อ่าลักษณะของตัวหนังในภาพรวมเนี่ยก็ได้รับนักแสดงเอ่อเขาเรียกว่าได้ได้รับ ได้รับเกียรติจากดาราดังๆหลายคนมาเล่นในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นดาราเอ่ออย่างนิโคลคิดแมนนะครับซึ่งให้บทบาทได้โคตรดีเลยทำได้ดีมากนะฮะได้ถ่ายทอดอารมณ์จนทีแรกผมก็กำลังแบบสงสัยว่าโอ้โหนิโคลคิดแมนนี่คือเขาถึงขั้นแบบเข้าชิงเสนอแบบรางวัลเวทีเวทีนู้นเวทีนี้เลยเหรอแต่พอผมดูจริงๆเนี่ยโอ้ผมขนลุกกับแกหลายฉากนะคือแกเล่นแบบเล่นอินมากนะฮะคือเล่นเป็นแม่ที่เชื่อว่าแบบ เป็นคนที่อยากจะอุปการะเด็ก เหล่านี้ที่ไม่มีที่ไปเหล่านี้ด้วยตัวเองแล้วโหเล่นได้ผมพูดตรงนะคนนี่สามารถน้ำตาไหลเพราะเธอได้เลยนะฮะ แล้วก็ มีคนหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเดฟพาเทลก็เป็นพระเอกตอนโตและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือนักแสดงตอนเด็กนะฮะก็ก็ถือว่าเก่งมากเลยที่สามารถแบกรับบท ได้ราวๆเกือบครึ่งเรื่องหรือว่าประมาณราวๆครึ่งเรื่องเลยด้วยซ้ำอ่ะนะฮะคือเก่งมากเลยในการแบกรับตัวละครที่จะต้องเห็นว่าโอ้โหพอมันหลุดออกจากสังคมที่เรารู้จักแล้วหลุดออกจาก comfort zone แล้วใช่ไหมเราไปเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งมันเป็น คือผมนึกถึงหนังของสปีลเบิร์กอย่าง Empire of the Sun อะไรเงี้ยแต่ Empire of the Sun เนี่ยมันใช้เวลา แค่ปีสองปีหรือไม่กี่ปีเท่านั้นอ่ะนะฮะ อยู่ตรงอยู่ตรงช่วงผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีแต่ว่าคงไม่ไม่น่าถึงยี่สิบ สิบ ยี่สิบปีอะไรอย่างนั้นนะฮะคือแค่นั้นเราก็เห็นว่าโอ้โหแม่งเด็กแม่งรู้สึกขาดอะไรบางอย่างรู้สึกแบบแม่งแทบจะเป็นบ้าเสียสติได้เลยอะไรอย่างเงี้ย พอไม่เจอคนที่เรารักไม่เจอคนที่เราใช่แต่แต่แต่ว่าเรื่องนี้นี่คือต้องห่างแม่ บังเกิดเกล้าถึงยี่สิบปีเลยซึ่งมันโอ้โห มันเป็นอะไรที่คือแทบง่ายๆว่าเหมือนกับชั่วชีวิตก็คงไม่ได้คิดว่าจะเจอกันแล้วอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มันก็เลยเป็นเคสที่รู้สึกว่าดูแล้วเออมันมันมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยู่ในหนังก็คือเอ่อลูนี่มาล่านะครับซึ่งเป็นนักแสดงที่เคยเล่นหนังดังๆอย่างเอ่อ Girl with the Dragon Tattoo อะไรเงี้ยหรือว่ามีหนัง อะไรอ่ะก็หลายเรื่องเนาะมากมายก่ายกองนะฮะลูนี่มาล่าไม่ต้องไม่ต้องสืบเลย อ่ะ เราจะพูดถึงภาพรวมของหนังก่อนที่จะไปที่ข้อคิดนะครับ ข้อคิดเดี๋ยวมีห้าข้อ ห้าข้อหลักๆที่ผมจะพูดให้ฟัง แต่ว่าตัวภาพรวมของหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องเรื่องนี้คือมันเป็นหนังที่มีแง่คิดแฝงแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากนะครับ มีอารมณ์ร่วมที่เรียกได้ว่าช่วงท้ายเนี่ยสามารถให้บทสรุปได้ออกออกมาได้อย่างงดงาม และก็ ทำให้ผมบอกเลยนะ ผมเตือนไว้ตรงนี้เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดู ถ้าไม่ใส่แข็งนี่น้ำตาอาจจะไหลได้นะครับ ผมนี่คือแบบไม่กั้นแล้ว ฝรั่งที่นั่งข้างแม่งไหลพลาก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 เลยอะบอกให้นะฮะ คือ คือมันรู้สึกแบบ จี๊ดจริงๆนะฮะ ในการที่ว่า คนสักคนนึงคือเราไม่ต้องพูดด้วยซ้ำนะว่าว่าเขาจะไปเจอแม่เขาจริงๆได้หรือไม่ แต่ว่าการที่คนสักคนไม่มีความพยายามในการแบบรวบรวมความทรงจำในวัยเด็ก ซึ่งมันอาจจะเลือนลางหายไปเกือบทุกอย่างแล้วอะ เอากลับมาต่อเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อที่จะทำให้ความฝันที่เขาอยากจะเจอแม่อีกครั้งหนึ่งให้มันเป็นจริงให้ได้อะต่อให้มันจะต้องข้ามทวีป ต่อให้มันจะต้องแบบเสิร์ชหาอะไรหนักแค่ไหน ถ้าจะให้คนอื่นแม่งด่ามันเลยว่าเป็นบ้าอะไรเงี้ยแม่งอยู่ในอดีตหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เขามีความหวังเนี่ยสิ่งเดียวที่มันช่วยได้คือเขาต้องมีโฮปอะ ซึ่งผมก็พูดไว้ในหลายเทปแล้วว่า สิ่งเนี้ยมันจะอยู่ในทุกตัวละครแหละคือถ้าตัวละครไม่มีโฮปอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือถ้าคุณมีความหวังอะ คุณก็อาจจะมี คุณก็อาจจะเห็นเส้นชัยอะแต่ถ้าคุณไม่มีความหวังนี่คุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลยอะไรเงี้ยอืมอันนี้ผมเชื่อนะว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วนี่คือ case study ที่แม่ง based on true story เลยอะแล้วผมก็รู้สึกว่า อืม น่าศึกษาไว้เหมือนกันนะฮะเป็นกรณีที่ถือว่า เขาก็โชคดีนะที่ที่มีโอกาสแบบ ในการไล่ล่าความฝันตัวเองด้วยการ ทำอะไรที่คนอื่นไม่คิดว่า แม่งจะทำได้อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะ ไม่พูดมากกว่านี้แล้วกันแต่อยากให้ไปดูกันเออหนังออกจากโรงไปเกือบทุกโรงแล้วเนาะตอนนี้อยู่ที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นเองนะฮะก็ถ้าใครยังสนใจก็ลองไปดูได้นะครับเดี๋ยวจะมีข้อคิด อืม มี มีบีสเพื่อนผมบอกว่าบางทีลืมไปแล้วแต่มีอะไรสะกิดมันยังไม่สายเกินไปหรอกที่จะทำตามความหวังโอ้งอ ถือว่าคมนะฮะเนี่ยอืมใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงข้อคิดแล้วกันนะ ข้อคิดของห้าข้อของไอ้เรื่องไอ้ Lion นะครับผมรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวจะแชร์ประมาณนี้แล้วกัน ข้อแรกคือ การดูหนังเรื่องนี้ทำให้ผมพบว่าแม่งโลกนี้ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะเลยอะไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของสังคมหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเฟลอะไรเงี้ย ผมจะชอบนึกถึงอะไรที่มันแบบว่าถ้าเราเวลาเราเฟลกับชีวิตหรือว่าเรารู้สึกว่าเราแย่เรา guilty เราอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้โหในสภาพสังคม ที่แม่งไม่มีจะกินเลยอะนะฮะ เราไม่ต้องสู้ชีวิตแบบ คือคิดดูอ่ะอย่าอย่าว่าเรื่องของจะกินมีกินมีใช้แล้วกัน ไม่ต้องวิ่งหนีไอ้พวกกลุ่มที่มันจะมาลักพาตัวเราจะต้องมานู่นนี่นั่นต้องต้องปากกัดตีนถีบแล้วแม่งเป็นเด็กอายุห้าหกขวบอย่างเงี้ยโอ้โหมันโคตรน่าสงสารเลยอ่ะแล้วมันแม่งไม่มีแทบแทบแบบยิ่งกว่าเสื่อผืนหมอนใบอ่ะแม่งแบบไม่มีที่ซุกหัวนอนอ่ะเออแบบโอ้โหเราดูแล้วแบบอื้อหือมันต้อง โอ้โหเด็กมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยนะฮะ คือคือเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหโลกนี้แม่งมีคนลำบากลำบนอีกเยอะโดยเฉพาะยิ่งคือในประเทศหลายประเทศที่เขาแบบไม่มีโอกาสแบบเราอะไรเงี้ยอย่างประเทศที่มีคนเยอะๆอย่างอินเดียเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ ทำให้หนังเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่าสภาพสังคมของเขาเนี่ยมัน คือด้วยคนมันเยอะมากอะคนแม่งมีลูกกันเป็นโหลอย่างเงี้ยแบบโอ้โห มันก็นะฮะก็อาจจะจัดการลำบากกันนิดนึง นั่นแหละนะฮะผมรู้สึกว่าตรงนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าอืม ถ้าโลกนี้มันมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกมากเราก็อย่าเพิ่งเฟลมากนักเลยนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เนื้อที่เราคิดว่าเราเฟลแล้วหรือเราแย่แล้วเนี่ยแม่งยังมีคนที่อาจจะแบบแม่งต้องดิ้นรนเพื่อที่จะมีชีวิตวันพรุ่งนี้อ่ะไม่ได้ดิ้นรนว่าโอ้โหวันนี้แม่งกูอกหักอย่างงู้นกู เบื่ออย่างนี้กูเรียนแล้วงานหนักอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่นี่แม่งแบบต้องดิ้นรนเพื่อที่จะให้มีชีวิตรอดต่อไปอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยอืม ก็น่าคิดเหมือนกันก็ก็ดูแล้วรู้สึกว่าเตือนมันก็เตือนตัวเราเองดีเนาะนะฮะอ่ะข้อที่สองก็คือ ผมชอบครอบครัวอ่ะชอบทัศนคติแนวคิดของครอบครัวที่รับเด็กไปอุปถัมภ์ที่เล่นโดยนิโคลคิดแมนอ่ะนะฮะเป็นสองสามีภรรยาที่น่ารักมากคือแบบเราเห็นคนที่จิตใจอย่างเงี้ยคือไม่ได้รู้สึกว่าเขาโลกสวยนะแต่ว่ารู้สึกว่า อืมคือโลกเรามันควรจะต้องมีคนแบบนี้อยู่คือคือคือไงรู้ไหมคือทัศนคติของเขาคือเขาบอกว่า เขาอ่ะ จะมีลูกก็มีได้แต่แม่งไม่อยากมีลูกเว้ย ที่ไม่อยากมีลูกเพราะว่า อยากจะเอาเด็กที่เขาแบบมีอยู่แล้วอาจจะเป็นเด็กกำพร้าอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ไม่มีโอกาสอ่ะแต่บ้านเขามีโอกาสไงบ้านเขามีเงินบ้านเขามีทุกอย่าง อยากจะเอาเด็กเหล่านี้มาเลี้ยงดูแล้วอยู่ในสภาพสังคมที่ดีเพื่อที่จะให้เลี้ยงมาแล้วเติบโตเป็นคนที่ดีแล้วมีประโยชน์โอ้โหฟังแล้วแบบ อื้อหือ ทำไมถึงจิตใจดีขนาดนี้วะเออเรายังไม่ทันคิดถึงอย่างนี้เลยนะว่าว่าเออมันคงต้องมีคนแบบนี้จริงๆอ่ะที่ที่เขาแบบ รู้สึกว่าบนโลกนี้ประชากรมันมันจะล้นโลกแล้วอ่ะกูจะไปทำประชากรเพิ่มให้เพิ่มอีกทำไมอะไรเงี้ยทำไมไม่เอาคนที่แม่งแบบมีอยู่แล้วแล้วสามารถเป็นเหมือนเจียระไนให้เขาเป็นเพชรอะไรเงี้ยจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมก็ก็รู้สึกว่าเออ ชอบแนวคิดเขาจังนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยก็คือ ข้อที่สามอ่า ข้อที่สามคือ ชีวิตเราจะเป็นยังไงอะนะฮะ เราจะดีร้ายยังไงน้องริชาร์ดบอกสวัสดีสวัสดีครับ ยังไม่นอนเหรอ ข้อที่สามคือชีวิตเราจะเป็นยังไงดีร้ายแค่ไหนสภาพแวดล้อมสังคมเนี่ยแม่งก็มีไม่มีผลมากเท่ากับตัวของเราเอง ในหนังครับมีตัวละครให้เปรียบเทียบด้วยบอกว่าเฮ้ยอ่ะถ้าตัวพระเอกไม่ได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีล่ะ ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเมนทอสคือเป็นเด็กกำพร้าคนหนึ่ง คือเขาไม่ได้เล่าหรอกว่า background ของไอ้ตัวละครเนี้ยแม่งเจออะไรมาอาจจะยิ่งกว่าพระเอกก็ได้แต่คือครอบครัวเนี่ยเขาก็รับมาอุปถัมภ์แต่คือพอโตขึ้นมาเนี่ยไอ้พระเอกเนี่ยแม่งแบบทำงานทำการได้ดีแม่งเรียนเก่งได้ได้ทุนไปนู่นไปนี่ไปเรียนสูงๆอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันคือไอ้น้องเขาอ่ะ ที่เป็นน้องที่เขารับอุปมาที่ครอบครัวรับมาอุปการะเนี่ยนะฮะ ก็กลับกลายเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอาไหนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนั่นก็แบบแทบจะเสพยาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยดูเป็นคนขี้เมาอะไรเงี้ยเจ้าอารมณ์อะไรเงี้ยอืมก็เลย ก็เลยทำให้เราเห็นว่าคืออันนี้ผมไม่รู้นะเขาอาจจะเป็นแบบเป็นโรคอะไรบางอย่างก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฉากนึงในหนังที่ทำให้เขารู้สึกว่าโอ้คนนี้มันไม่ไม่ปกติเท่าไหร่ทีนี้เราจะไม่เราจะไม่จัดเขาในฐานะที่ว่าเขาเป็นโรคหรือเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองที่ว่าการที่เลี้ยงดูเนี่ยต่อให้เลี้ยงดูดีแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าตัวคนคนนั้นเนี่ย แม่งไม่เอาถ่านอะ แม่งก็ไม่มีเอาถ่านอยู่ดี <laughs> นะฮะฉะนั้น คุณจะไปโทษสภาพแวดล้อมไม่ได้คุณจะไปโทษสังคมไม่ได้คือพระเอกแม่งโตในสิ่งทุรกันดารเนี่ยแม่งยังจะเอาดีมันก็เอาได้ อีนี่แม่งจะโตอยู่ในที่ที่มันมีทุกอย่างให้สบายทุกอย่าง แต่มันจะไม่เอาดีมันก็ไม่ได้ดีอยู่ดีนะฮะฉะนั้น อย่าไปโทษสภาพแวดล้อมอย่าไปโทษคนอื่นแต่โทษตัวเราเองเราต้องถามตัวเราเองว่า ชีวิตเราจะเป็นยังไงเนี่ยอย่าไปมัวให้แบบไปโทษว่าทุกอย่างรอบข้างมันทำให้เราเป็นอย่างนี้ แต่ต้องถามตัวเราว่าเราแม่งอยากจะให้รอบข้างเราแม่งเป็นแบบไหนมากกว่า อย่างพระเอกเนี้ยแม่ง อยากจะตามหาครอบครัว ว่ารอบข้างเราแม่งที่หายไปแม่งก็ยังสามารถตามจนกระทั่งข้ามประเทศไปตามหากันได้เลยนะฮะ นั่นแหละครับ ถึงบอกว่า มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ความคิดของเราฉะนั้นการปลูกฝังความคิดการทำให้ทัศนคติของเราเป็น เข้าใจโลกมนุษย์เข้าใจความเป็นมนุษย์ หรือว่า พัฒนาตัวเราเองอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการมีชีวิตอยู่อีกส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อที่ผมชอบนะอ่ะข้อที่สี่นะฮะข้อที่สี่คือเขาบอกว่า ความสำเร็จนะฮะความสำเร็จเนี่ยเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์นะความสำเร็จเหมือนจิ๊กซอว์ไงคือมันเหมือนกับจิ๊กซอว์ตรงที่ว่าบางทีอะฮะ เราอะจะเห็นสิ่งรอบตัวที่มันกระจัดกระจายคือความคิดหลายอย่างแม่งฟุ้งซ่านชิบหายเลยมันมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยในชีวิตเราเช่นสมมติถ้าพระเอกมาบอกว่าเอ้ยกูอยากจะกลับไปตาม บ้านอยากไปกลับไปตามไอ้สังคมเดิมๆว่าที่มันจากมาแม่คนแรกของเขาแม่บังเกิดเกล้าของเขาเป็นใครอะไรเงี้ย เขาก็ ก็คิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยวะมันยากจังเลยวะอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆประกอบจิ๊กซอว์ช้าๆว่าอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้นะต้องไปไล่จากตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ก่อนไม่ต้องคำนวณแม้กระทั่งที่ว่ารถไฟที่มันไปจอดตรงนั้นนะใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วถ้าคำนวณจากตรงนั้นจากที่บ้านเขา ย่นระยะเวลาไปไม่น่าจะไปหยุดอยู่ที่สถานีไหนแล้วสถานีไหนที่มันมีชื่อนี้ใกล้ๆเคียงกับที่เขาหาอยู่อะไรเงี้ยมัน มันต้องหาจุดสังเกตหาอะไรไปเรื่อยๆซึ่งมันคือการประกอบจิ๊กซอว์เขาบอกว่าความเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะฮะ พอมันถูกประกอบเข้ามากขึ้น เรียงต่อ กันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น มันก็จะกลายเป็น สิ่งที่เห็นได้เห็นเป็นรูปธรรมในก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ช้าๆที่อยู่ในนั้น นะฮะถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะดูวุ่นวายดูรกดูเป็นอะไรที่ไม่ไม่น่าเข้าเข้ารูปเข้าร่างเท่าไหร่แต่พอเราจัดระเบียบมันดีๆเนี่ย ชีวิตมันมีทางสว่างเสมอ คือทำให้เราเห็นเลยว่า ความสำเร็จมันคล้ายๆกับจิ๊กซอว์ที่ประกอบกันช้าๆเป็นตัวตน ที่ทำให้อะไรที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ถูกประกอบให้กลายเป็นให้ ถูกประกอบให้มันเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งอ่าอันนี้ผมรู้สึกว่าเออ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะทำให้คุณไปถึงตรงนั้นได้คือคุณก็ต้องมีความพยายามนั่นก็คือข้อห้าที่ผมจะบอกก็คือว่าคุณต้องมีใจให้แกร่งตัวพระเอกตัวนี้ชื่อว่าซาลูนะฮะคือมันมีความแกร่งมาก มันแกร่งแบบ ชนิดว่าแกร่งแบบราชสีห์เลยต่อให้ตัวเล็กแม่งตัวเล็กเหมือนหนูตัวเล็กแบบอายุห้าขวบแม่งแม่งทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่แม่งใจแม่งแข็ง ใจมันไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลยเราจะพบว่าแม่งแบบพยายามจะพิสูจน์ตัวเองว่าแบบตัวเองแม่ง กูแม่งแน่นะอะไรเงี้ย สามารถยกนู่นยกนี้ได้ทั้งที่ตัวเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยมันต้องไปดูเองคือแบบใจเขาแข็งมากนะครับคือทุกสถานการณ์คือ มันมีโอกาสที่ทำให้คุณแบบ ล่มจมมันมีโอกาสที่ทำให้คุณเฟล หรือคิดว่าคุณไปต่อไม่ได้ตลอดโอเคแน่นอนในหนังก็จะเห็นฉากที่บางทีมันเฟลเหมือนกันแล้วมันก็กดดันตัวเองเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ยังไม่เคยที่จะยอมแพ้คือมันไม่มันไม่ give up ในสิ่งที่มันทำ ฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหนต่อให้มันจะต้องเป็นการตามหาคนที่ แทบจะไม่รู้จักกันแล้วอยู่ห่างกันแทบจะคนละซีกโลกต่อให้มันจะ ไม่มีอะไรยืนยันเลยนอกจากแค่ Google Earth แล้วก็ภาพที่แม่งแตกพิกเซล ที่ไม่รู้ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ย แต่ความหวังความเชื่อ มัน มันคือสิ่งที่มันทำให้ทุกอย่างสามารถเป็นจริงได้จริงๆ ซึ่งมันไม่รู้ว่าจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันคือ มันคือสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้แล้วมันก็อาจจะเป็นจริงได้ต่อให้มันเป็นจริงไม่ได้เราก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยนะครับคือ เรื่องนี้ผมมองว่ามันเหมือนกับคล้ายๆอารมณ์แบบ พยายามจะบอกเราให้เหมือนกับแม่ง run Forrest run เป็นคำกล่าววลีคลาสสิกจากเรื่อง Forrest Gump ใช่ไหมฮะ ที่พยายามบอกให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ต้องวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ take สิ่งที่ คุณหวังไว้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยคุณอย่าไปเอาแค่เป้าหมายอย่างเดียวแต่ว่าคุณต้อง take เรื่องราวระหว่างทางเรื่องนี้ก็เหมือนกันคือ คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายมันก็สำคัญแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราต้องอดทนที่จะแบ่งรับแบ่งสู้เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราไปถึงตรงสิ่งที่เราต้องการให้ได้นะฮะ ฉะนั้น คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะแล้วเรามีความตั้งใจมากเนี่ย นอกจากที่จะต้องมีความสามารถแล้วหรือว่ามีความหวังแล้วใจเราต้องอดทนแล้วก็แกร่งเหมือนราชสีห์ด้วยอย่าให้อะไรมาทำลายความตั้งใจเราต่อให้มันเป็นความหวังดีก็ตามจากคนอื่น นะฮะ ความเชื่อของเราเท่านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และความเชื่อเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ สิงโตตัวนี้สามารถคืนสู่ป่าที่เขาควรจะอยู่ สามารถทำให้สิงโตตัวเนี้ย คืนกลับ สู่ถิ่นในฐานะที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าป่าอย่างเต็มภาคภูมิอีกครั้งหนึ่ง เป็นเจ้าป่าที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อยากให้ลองไปดูเรื่องนี้กันผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นหนังที่ เรียกได้ว่าควรค่าแก่การรับชมในโรงภาพยนตร์ แต่ถ้าคุณไม่มีโอกาสได้ชมในโรงภาพยนตร์ซึ่งมันอาจจะออกไปหมดแล้วนะฮะ ก็ลองไปหาดูได้นะครับต่อให้มันจะออกเป็น ดี วี ดี หรือว่าเป็น Blu-ray หรือเป็นดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตหรือว่าดูในผ่านช่องทางออนไลน์ยังก็ตามนะฮะก็ อยากให้ลองไปชมกันเพราะว่าคุณจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปาฏิหาริย์เนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่เลือกที่จะ push on ตัวเราเข้าไปหามัน บางทีปาฏิหาริย์ที่เราคิดว่าแม่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้เนี่ย มันก็เกิดจากแรงกระทำที่เราเลือกที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปหาตรงจุดนั้น และสุดท้ายมันถึงจะสำเร็จ มันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งใจมาก หนังไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่า เราจะเจอแม่ หรือว่าตัวละครเนี่ยจะเจอกลับไปเจอครอบครัวเขาได้หรือไม่ แต่หนังต้องการที่จะบอกว่าระหว่างทางที่เขาต้องสู้ชีวิตเนี่ยมันมีความหมายแค่ไหน กว่าที่เขาจะ กลับไปพบกับครอบครัวของเขา คุณต้องไปดูเอง ผมคิดว่าเป็นหนังที่ ให้ผมให้เกรด A นะฮะ A ในที่นี้ก็คือว่า ไม่ใช่ A บวกไม่ใช่ A ลบแต่เป็น A นะฮะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะฮะรีวิวสมควรแก่เวลาขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ไม่ว่าใครที่ติดตามผมอยู่ตรงนี้ก็ Subscribe ได้ในนี้หรือว่าใครที่ติดตามใน YouTube ก็ Subscribe ใน YouTube ได้ตอนนี้ขอบคุณมากนะครับยอด follow คือเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมมีแรงอยากจะมาทำไลฟ์อย่างนี้เรื่อยๆนะก็แบ่งปันความคิดใครที่มาดูทีหลังก็ ถ้าดูถึงตรงนี้ก่อนจบก็เม้นได้นะครับว่าชอบไหมอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยหรือว่ามีอะไรแบ่งปันก็แชร์กันได้นะครับขอบคุณจริงที่เข้ามาติดตามชมกันแล้วผมก็หวังว่าเทปต่อๆไปจะได้มีโอกาสมาพูดคุยในหนังเรื่องอื่นเห็นเขาว่า เอ็กซ์ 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 เนี่ยไม่ใช่หนัง X นะครับแต่ว่าหนังเรื่อง Triple X เนี่ยภาคภาคใหม่เนี่ยนะฮะ มันมีความบ้าดีเดือดมากที่แรกผมไม่ได้สนใจอะไรนอกจากจาพนมยีรำในเรื่องแต่ว่า ท่าทางจะต้องไปดูแล้วว่ะ <laughs> จะเป็นเรื่องไหนนั้นจะรีวิวเรื่องอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ เย้